เรารักก็เพราะพระเจ้าทรงรักเราก่อน สื่อมวลชนเสียงสันติ สื่อแห่งการประกาศสันติสุข พบกับท่านในรายการ ปันรัก Sharing Love
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับเข้าสู่รายการปันรัก Sharing Love นะครับผมเอ็มนิรันดร์จันทจรนะครับผู้ดำเนินรายการร่วมกับทีมงานเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่นะครับปันรัก Sharing Love นะครับหนึ่งในรายการที่จะอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังด้วยการแบ่งปันสาระดีๆพร้อมกับคำหนุนใจนะครับที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังดำเนินชีวิตด้วยความหวังและกำลังใจนะครับและไม่ว่าคุณผู้ฟังจะทำอะไรอยู่นะครับอยู่ที่ไหนหรือว่ามีวัยอายุเท่าไหร่นะครับเรื่องราวต่างๆก็จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านทุกเพศและทุกวัยแน่นอนนะครับคุณผู้ฟังครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาของชีวิตหลายคนนั้นคงจะผ่านบทเรียนแห่งชีวิตมากันแบบนับไม่ถ้วนกันแล้วนะครับทั้งบทเรียนแห่งความผิดหวังบทเรียนแห่งความท้อแท้ ยอมแพ้ต่อชีวิตบ้างนะครับหรือว่าอีกมุมมองก็คือบทเรียนแห่งความสำเร็จนั่นเองนะครับแต่สำหรับใครที่ผิดหวังนะครับวันนี้เคล็ดลับและก็เนื้อหาก็จะนำพาให้คุณผู้ฟังนั้นที่จะเดินไปในทิศทางเดียวกันนั่นก็คือเราจะมีวิธีการอย่างไรนะครับที่จะสามารถยืนหยัดอยู่ท่ามกลางความผิดหวังได้และก็จะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างไรนะครับนี่คือปันรัก Sharing Love ในหัวข้อสู้ต่อไปมีชัยเหนือความผิดหวังนะครับ คุณผู้ฟังครับ ไม่ว่าบทเรียนไหนจะผ่านเข้ามาในชีวิตของเราก็ตามนะครับเมื่อเราเองเกิดความผิดหวังท้อแท้ในชีวิตนะครับเราก็จะต้องพยายามปรับใจวางใจให้ถูกนะครับและก็เริ่มต้น ใหม่ให้เร็วที่สุดด้วยวิธีการคิดที่จะปรับเปลี่ยนชีวิตของเรานะครับให้มีกำลังใจสู้ต่อไป และวิธีการเหล่านั้นนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นก็ต้องรอติดตามรับฟังกันต่อไปนะครับ
รู้ใช่ไหม ว่าใครจะคอยเฝ้าดู สิ่งที่เรียนรู้ทุกคราวที่เกิดปัญหาใดๆให้อธิษฐานเชื่อพระองค์ด้วยหัวใจ สิ่งที่ผ่านไปคือบทเรียนสอนเรา วันที่ใจอ่อนล้าเมื่อมีปัญหาเข้ามามากมายไม่ต้อง กลัวไม่ต้องหวั่นไหว แต่จงเชื่อวางใจ พระองค์คอยเฝ้าดูด้วยรัก และทรงมีแผนการเตรียมไว้ แล้วมันจะผ่านพ้นไป และเราจะได้ซาบซึ้งพระคุณพระองค์ รู้ใช่ไหม ว่าใครที่คอยเฝ้าห่วง ห่วงเราเสมอ ทุกคราวที่เกิดปัญหา ใดๆ แค่อธิษฐานเชื่อพระองค์ด้วยหัวใจ สิ่งที่ผ่านไปคือบทเรียนสอนเรา วันที่ใจอ่อนล้าเมื่อมีปัญหาเข้ามามากมายไม่ต้องกลัวไม่ต้องหวั่นไหว แต่จงเชื่อวางใจ พระองค์คอยเฝ้าดูด้วยรัก และทรงมีแผนการเตรียมไว้ แล้วมันจะผ่านพ้นไป และเราจะได้ซาบซึ้งพระคุณพระองค์ในเวลาที่มีน้ำตา พระองค์จะคอยเยียวยา และรักษาให้หายดี แค่จะอ่อนล้า ข้าจะอ่อนแรงสักเท่าไหร ขอแค่หัวใจไม่หมดหวัง วันที่ใจอ่อนล้า เมื่อมีปัญหาเข้ามามากมายไม่ต้องกลัวไม่ต้องหวั่นไหว แต่จงเชื่อวางใจ พระองค์คอยเฝ้าดูด้วยรัก และทรงมีแผนการเตรียมไว้ แล้วมันจะผ่านพ้นไป และเราจะได้ซาบซึ้งพระคุณพระองค์ แล้วมันจะผ่านพ้นได้ และเราจะได้ซาบซึ้งพระคุณอีกครั้ง
คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการปันรัก Sharing Love กันอยู่นะครับกับผมเอ็มนิรันดร์ครับผู้ดำเนินรายการพร้อมด้วยทีมงานเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่นะครับและหัวข้อที่ยังคงพูดคุยกันในวันนี้นะครับนั่นก็คือสู้ต่อไปมีชัยเหนือความผิดหวังนะครับคุณผู้ฟังครับการที่เราเองมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงเกินไปนะครับหรือว่าทะนงตนมากจนเกินไปนั้นก็จะเจอกับพฤติกรรมที่ทำให้เราเองผิดหวังได้ง่ายด้วยนะครับชีวิตของคนเรานะครับก็ไม่ได้สวยงามไปซะทีเดียวเลยนะครับและชีวิตของเรานั้นมันก็อาจจะต้องเจอกับช่วงที่เป็นขาขึ้นขาลงนะครับและบางช่วงนะครับก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับหรือที่เราเรียกกันว่าขาลงไงล่ะครับอ่าขาขึ้นขาลงขาลงขาขึ้นสลับกันไปนะครับมีทั้งด้านบวกด้านลบนะครับคุณผู้ฟังก็ถือว่าเป็นธรรมดาของชีวิตเลยนะครับหากเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นกับคุณผู้ฟังนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเราลองมาดูวิธีการรับมือกับความผิดหวังกันดีไหมล่ะครับ อันดับแรกเลยครับคุณผู้ฟัง เราต้องวางโครงสร้างทัศนคติใหม่ๆให้เกิดขึ้นนะครับ ใครที่สามารถรับมือกับความผิดหวังนะครับและก็ไม่ย่อท้อ แต่สามารถที่จะมีพลังความคิดในทางบวกได้นะครับก็จะทำให้คนคนนั้นนะครับแข็งแกร่งยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่อันที่จริงแล้วนะครับคุณผู้ฟังก็ไม่จำเป็นนะครับที่ว่าเราเองจะต้องเจอกับความผิดหวังเสียก่อนนะครับแต่เราสามารถที่จะวางแผนเรื่องนี้ได้ตลอดเวลาหากเรารู้ดีว่าสักวันหนึ่งนะครับเราอาจจะต้องพบเจอกับความผิดหวังเข้าให้นะครับซึ่งก็เชื่อว่าทุกๆคนนะครับก็ต้องเจอกับความผิดหวังกันมาบ้างแล้วนะครับก็คงจะไม่แปลกที่เราเองนั้นควรที่จะรับมือเสียตั้งแต่ตอนนี้เห็นไหมเลยครับไม่ยากเลยนะครับและต่อมานะครับก็ให้เราเองนั้นตรวจสอบกระบวนการทางความคิด การเรียนรู้ของเราใหม่อีกครั้งครับอย่างเช่นนะครับเป้าหมายของเราก็คือจะต้องทำอาชีพเจ้าของธุรกิจและต่อมานะครับเราก็ต้องพบเจอกับความผิดหวังผลที่ออกมานะครับก็อาจจะทำให้เราเองรู้สึกว่าเกิดความวิตกกังวลนะครับต่อความสำเร็จที่อาจจะเกิดขึ้นและก็ผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับช้ำหัวใจมากๆก็ว่าได้นะครับผู้ฟังแต่อย่างไรก็ดีนะครับหากเราดูกระบวนการทางความคิดการเรียนรู้ของตัวเองใหม่นะครับเราก็จะเข้าใจตัวเองได้เลยนะครับว่าเพราะอะไรถึงผิดหวังก็ทำให้เรานะครับสามารถแก้ไขจุดบกพร่องและก็กลับมาทำเป้าหมายใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เริ่มต้นกันไปสองวิธีง่ายๆนะครับคุณผู้ฟังในการรับมือกับความผิดหวังกันไปแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับหากคุณผู้ฟังเองอยากจะร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในรายการนะครับหรือว่าบอกเล่าถึงประสบการณ์ในวิธีการรับมือกับความผิดหวังนี้นะครับท่านสามารถที่จะแบ่งปันให้กับเราในรายการได้นะครับช่องทางดังต่อไปนี้ครับจดหมายส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันตินะครับตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ นะครับ หรือที่อีเมล วี โอ พี แอท วอยซ์ออฟพีซ ดอท โอ อาร์ จี นะครับ สะดวกโทรศัพท์มาที่หมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ นะครับ ขอให้บทเพลงนี้นะครับเป็นความหวังสำหรับคุณผู้ฟังทุกๆท่านเลยนะครับ แล้วช่วงหน้านะครับเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อนะครับ อีกสักครู่ครับ
โลกอาดับสูญพระองค์ดำรง ยามเผชิญความทุกข์ทน พระองค์ยังทรงเคียงข้างกาย องค์พระเจ้าผู้ทรง มันคงนิจนิรันดร์ ทรงครองบัลลังก์เป็นแสงแห่งความหวัง ใจข้าอาจพลาดพลั้ง พระองค์ยังทรงเคียงข้างกาย องค์พระเจ้าผู้ทรง มันคงนิจนิรันดร์ ยามตื่นข้าสรรเสริญยามเย็นข้าสรรเสริญยามสุขข้าสรรเสริญยามโศกยังสรรเสริญข้ายังคงร้องเพลงข้ายังคงเต้นรำในความอายุติธรรมข้าจะเป่าร้องว่าทรงเป็น ความหวัง ใจ คือความหวัง ของทุกหัวใจความรักของพระองค์ มันคงนิจนิรันดร์ โลกอาดับสูญพระองค์ดำรง ยามเผชิญความทุกข์ทน พระองค์ยังทรงเคียงข้างกาย องค์พระเจ้าผู้ทรง มันคงนิจนิรันดร์ ทรงครองบัลลังก์เป็นแสงแห่งความหวัง ใจข้าอาจพลาดพลั้ง พระองค์ยังทรงเคียงข้างกาย องค์พระเจ้าผู้ทรง มันคงนิจนิรันดร์ ยามตื่นข้าสรรเสริญยามเย็นข้าสรรเสริญยามสุขข้าสรรเสริญยามโศกยังสรรเสริญข้ายังคงร้องเพลงข้ายังคงเต้นรำในความอายุติธรรมข้าจะเป่าร้องว่าทรงเป็นความหวัง ใจ คือความหวัง ของทุกหัวใจความรักของพระองค์มันคงนิจนิรันดร์ ทรงเป็น ความหวัง ใจ คือความหวัง ของทุกหัวใจความรักของพระองค์มันคงนิจนิรันดร์ อย่ามืดมิดอย่ามีชัยวิญญาณข้าร้องถึงพระเมตตาและความรักข้าขอถวายสรรเสริญ องค์พระเจ้าผู้ทรง มันคงนิจนิรันดร์ อย่ามืดมิดอย่ามีชัยวิญญาณข้าร้องถึงพระเมตตาและความรักข้าขอถวายสรรเสริญ องค์พระเจ้าผู้ทรง มันคงนิจนิรันดร์ ทรงเป็นความหวัง ใจ คือความหวัง ของทุกหัวใจความรักของพระองค์มันคงนิจนิรันดร์ ทรงเป็นความหวัง ใจ คือความหวัง ของทุกหัวใจความรักของพระองค์มันคงนิจนิรันดร์
กลับเข้ามาสู่รายการปันรัก Sharing Love กันต่อนะครับ ยังคงอยู่ด้วยกันตรงนี้ ผมเอ็มนิรันดร์จันทจร ผู้ดำเนินรายการ พร้อมด้วยทีมงานเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาวิธีการรับมือกับความผิดหวังนะครับ ต้องติดตามรับฟังรายการกันในวันนี้นะครับคุณผู้ฟัง เพราะว่าเราจะพูดคุยกันในประเด็นที่ว่า สู้ต่อไปมีชัยเหนือความผิดหวังนะครับ เพราะว่าเราแต่ละคนนั้นนะครับก็มีสิ่งที่คาดหวังเอาไว้เหมือนกัน แต่สิ่งที่หวังก็จะต่างกันออกไปตามความต้องการของเรานะครับ และขั้นตอนนี้ก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญเมื่อเราผิดหวัง นั่นก็คือประเมินสิ่งที่เราคาดหวังไว้ใหม่ครับ อะไรที่พวกเราคาดหวังล่ะครับคุณผู้ฟัง ซึ่งเราจะรู้ได้หลังจากที่เจอกับความเจ็บปวดต่อความผิดหวังมาแล้วนะครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับระดับการคาดหวังของแต่ละคนในช่วงเวลาส่วนใหญ่ของพวกเรานะครับ ก็มักจะคาดหวังในสิ่งที่ค่อนข้างที่จะเป็นจริงได้ยากครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ แต่เราเองก็จะต้องรู้ว่ากว่าจะมาถึงดวงดาวนั้นนะครับ เราก็จะต้องผ่านอะไรมามากมายเสียก่อน อย่างเช่น การทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนะครับ เราก็จะต้องพบเจอกับอะไรมามากมายนะครับ ดังนั้นนะครับเราจึงต้องกลับมาประเมินสิ่งที่เราคาดหวังใหม่อีกครั้งนะครับ ก็จะดีกว่านะครับ แต่เราก็จะมีวิธีการง่ายๆ ดังต่อไปนี้นะครับ หาอะไรทำในช่วงที่เราผิดหวังครับคุณผู้ฟัง การที่เราเองไม่คิดอะไรเกี่ยวกับความผิดหวังนะครับ ก็จะช่วยให้ความคิดและก็จิตใจของเรานั้นผ่อนคลายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ เราจึงต้องชำระจิตใจของเราให้สะอาดนะครับ แล้วก็กลับมามีเหตุผลเป็นตัวตั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ เช่น หาเกมอะไรก็ได้ ทำสิ่งต่างๆ ออกไปเที่ยวกินข้าวกับเพื่อนๆนะครับ เพื่อที่ว่าจะทำให้เราเองนั้นปิดสวิตช์ชำระล้างความผิดหวังหรือว่าความคิดที่หดหู่นะครับ เมื่อเราผิดหวังออกไปได้ครับ วิเคราะห์สาเหตุที่ทำให้เราผิดหวัง การทำแบบนี้นะครับเป็นเรื่องสำคัญที่เรารู้ถึงสาเหตุที่ทำให้เราเองนั้นผิดหวังนะครับ มันอาจจะไม่ได้ช่วยให้เรานั้นรู้สึกดีขึ้นมา แต่ก็ขจัดความผิดพลาดของเราไม่ให้เกิดขึ้นอีกในครั้งต่อไปได้ครับ เราก็อย่าไปใช้อารมณ์นะครับผู้ฟังในการวิเคราะห์สาเหตุความผิดหวังด้วยครับ แต่เราจะต้องใช้เหตุผลในการพิจารณาไตร่ตรอง หากเราใช้อารมณ์นะครับ ก็จะต้องเจอกับความผิดหวังอีกนะครับ และก็อย่าตัดสินใจหรือว่าทำอะไรไปโดยที่เราขาดสตินะครับ แล้วคุณผู้ฟังเคยได้ยินวลีนี้ไหมครับ ที่บอกว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะครับ มันก็เป็นสัจธรรมที่แท้จริงนะครับที่เราเองไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้นะครับคุณผู้ฟังแต่เราสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับต่อไปในอนาคตจะดีมากหากเรานะครับมุ่งมั่นกับอนาคตที่กำลังรอพวกเราอยู่ครับอย่าไปพูดถึงอดีตที่ผ่านมาเพราะว่ามันนะครับไม่ได้ช่วยให้ชีวิตของเรานั้นดีขึ้นมานะครับคุณผู้ฟังครับ มีเพียงปัจจุบันกับอนาคตเท่านั้นนะครับที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นดีขึ้นมากว่าเดิมครับเพราะฉะนั้นแล้ววิธีนี้จึงสำคัญนั่นก็คือมองอนาคตไปข้างหน้านะครับ คุณผู้ฟังครับ แท้ที่จริงแล้วนะครับความผิดหวังหรือว่าสิ่งที่เข้ามากระทบต่อจิตใจของเรานั้นก็ล้วนแต่ส่งผลต่ออารมณ์และก็ความรู้สึกกันทั้งนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดเรานะครับจะก้าวผ่านหรือว่าหาวิธีจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คงไม่พ้นในเรื่องของความคิดครับ และเมื่อเราคิดแต่สิ่งที่ดีนะครับก็จะทำให้เรารู้สึกดี แต่จะดีมากนะครับหากเราคิดถึงเรื่องดีๆต่อไปเรื่อยๆ แม้ว่าจะต้องเจอกับความผิดหวังก็อย่าท้อแท้อย่าทอดทิ้งความคิดดีๆนะครับที่เราเองได้สะสมมาการคิดแต่เรื่องดีๆนะครับก็จะทำให้เราเองรู้สึกแข็งแกร่งเข้มแข็งขึ้นมาด้วยนะครับและรู้สึกดีกว่าเดิมขึ้นมาเยอะเลยนะครับ เพื่อจะทำให้เราเองเดินหน้าสานฝันตัวเองต่อไปนะครับช่วงนี้เรามาพักฟังบทเพลงที่มีความหมาย ที่จะทำให้เราทุกๆคนนะครับรู้สึกมีความหวังกันต่อไปครับ
ในวันที่ต้องร้องไห้เมื่อใจสิ้นหนทาง ไม่มีแรงจะเดินอีกต่อไป พระเจ้าเป็นทุกคำตอบและทรงอยู่ไม่ไกล แค่เพียงยอมเปิดใจให้พระองค์ เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจขอฝากไว้ที่พระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์ เมื่อวันที่สิ้นหนทางแค่วางภาระลง พระองค์จะดูแล ไม่ห่างไกล กราบทูลได้ทุกๆอย่างพระองค์ทรงเข้าใจ มอบทุกๆสิ่งไว้ให้พระองค์เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจขอฝากไว้ที่พระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์ เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจขอฝากไว้ที่พระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์ เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจขอฝากไว้ที่พระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์ ชีวิตคือความหวังในพระองค์
พระเจ้าจะทรงเช็ดน้ำตาทุกๆหยดจากตาของเขาทั้งหลาย และความตายจะไม่มีอีกต่อไป ความโศกเศร้า การร้องไห้ และการเจ็บปวดจะไม่มีอีกต่อไป เพราะยุคเดิมนั้นผ่านไปแล้ว
คริสเตียนนะครับคุณผู้ฟังได้ชื่อว่าเป็นกลุ่มคนที่มองโลกในแง่ดีนะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตนะครับถ้าเราเองเป็นผู้ที่เชื่อในพระเยซู เรายังมีความหวังเสมอนะครับสำหรับคริสเตียนแล้วนะครับความหวังสำคัญ และเป็นออกซิเจนนะครับให้กับร่างกายเราอาจจะมีชีวิตอยู่ได้นะครับแต่ว่าไม่มีสุขภาพที่ดีมีชีวิตอยู่ได้นะครับแต่ว่าไม่มีความสุขนะครับแต่เราไม่อาจจะอยู่ได้ถ้าเกิดไม่มีความหวังนะครับพระวจนะของพระเจ้าเรียกความหวังของเรานะครับว่าเป็นความหวังแห่งพระพร และก็เป็นความหวังที่นำความชื่นชมยินดีนะครับมาสู่ผู้เชื่อเป็นความหวังที่แน่นอนนะครับและก็ชัดเจนว่าวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยพระเยซูจะทรงชำระล้างน้ำตาทุกหยดของเราเมื่อเราเองผิดหวังหรือเมื่อพระองค์เสด็จกลับมานะครับดังนั้นนะครับในการดำเนินชีวิตจำไว้นะครับคุณผู้ฟังว่าเมื่อเราเองมองไปข้างหน้าก็จะมีวันที่ดีที่รอเราอยู่เสมอนะครับเมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จกลับมานะครับพระองค์ทรงเป็นความหวังที่ยิ่งใหญ่ของเราการเสด็จกลับมาของพระเยซูนะครับเป็นความหวังและก็เป็นความหวังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราเองมีได้เลยนะครับดังนั้นแล้วนะครับ จงดำเนินชีวิตในแต่ละวันในทุกสถานการณ์นะครับด้วยความมั่นใจในการเสด็จกลับมาของพระองค์ด้วยนะครับและหากคุณผู้ฟังท่านใดนะครับอยากที่จะมีประสบการณ์และก็มีความหวังในพระเจ้านะครับอยากเรียนรู้เรื่องราวจากพระคริสตธรรมคัมภีร์เพิ่มมากยิ่งขึ้นท่านสามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้ในรายการของเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับฟังจนมาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการหากคุณผู้ฟังท่านใดต้องการอยากจะแบ่งปันข้อคิดคำหนุนใจดีๆนะครับหรือว่ามีข้อเสนอแนะใดๆเขียนมาได้นะครับที่สื่อมวลชนเสียงสันติครับทีมงานรอคุณผู้ฟังอยู่นะครับและนอกจากนี้นะครับทางทีมงานนั้นยังมีบทเรียนทางไปรษณีย์ที่จะส่งมอบให้กับคุณผู้ฟังด้วยนะครับเป็นหนังสือที่มีความหมายต่อชีวิตและก็มากด้วยคุณค่าทางปัญญานะครับถ้าคุณผู้ฟังได้อ่านแล้วก็จะรู้สึกอัศจรรย์ใจนะครับเรียกได้ว่าเป็นมหัศจรรย์แห่งปัญญาก็ว่าได้นะครับหลังจากที่เรียนจบบทเรียนแล้วนะครับทางเราก็มีใบประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยทั้งหมดนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับคุณผู้ฟังสามารถเขียนและก็ส่งมาได้นะครับที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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 นะครับหรือที่อีเมล วี โอ พี แอท วอยซ์ออฟพีซ ดอท โอ อาร์ จี นะครับโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาของรายการปันรัก Sharing Love กันแล้วนะครับ ผมเอ็มนิรันดร์จันทจรผู้ดำเนินรายการพร้อมด้วยทีมงานเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอพระเจ้าทรงประทานความหวังและก็ประทานสันติสุขให้กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านขอพระเจ้าอวยพระพรสวัสดีครับ
เมื่ออยู่กลางทะเลที่น่ากลัว คลื่นลมก็มากมาย ไม่เห็นอะไร หากพระองค์ชวนเราให้ก้าวไป ก้าวพ้นจากเรื่องนี้ เราจะเดินไปบนคลื่นและลม ด้วยความเชื่อที่มี ไปหาพระองค์ ไม่ต้องกลัวเมื่อใจเชื่อมั่นคง พระองค์เปิดหนทางไป ถวายทั้งหมดที่มีเพื่อพระองค์ ทรงเพิ่มให้เกิดผลอย่างมากมาย ป่าวร้องเรื่องรักที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตประกาศก้องไป จากร้อยพันพระองค์เพิ่มให้เป็นล้านเพราะพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ ไม่ว่าทำสิ่งไหนก็เป็นไปได้ทั้งนั้น ไม่มองชีวิตด้วยตา แต่ว่าเชื่อพระเจ้ายิ่งใหญ่เราทำได้ทุกสิ่ง ไม่เคยมีอะไรที่ยากเกิน พระองค์จะเปิดทาง แค่ไว้วางใจ ให้ชีวิตเป็นพรหลั่งไหลไป ให้คนสรรเสริญพระนาม โอ้ จะไว้ทั้งหมดที่มีเพื่อพระองค์